ฮาน่า ทัศนาวลัย สวมชุดไทยสง่าสมเป็นสะใภ้จ้าว สวยไม่สร่างเลยจริงๆ สำหรับฮาน่า ทัศนาวลัย จักรพงษ์ ภรรยาสุดที่รักของฮิวโก้ จุลจักร แม้ปัจจุบันจะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว แต่ก็ยังดูแลตัวเองตลอด ล่าสุด ฮาน่าได้แปลงโฉมใส่ชุดไทยสวยตระการตา ยืนสาดออร่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารเป็นภาพพื้นหลัง พร้อมเชิญชวนทุกคนมาใส่ชุดไทยสวยๆด้วยกัน ในงานมหกรรมโบราณวัตถุและวัฒนธรรม ครั้งที่ ห้า วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จักรพงษ์วิลล่า ฮาน่า ทัศนาวลัย ได้มาเปิดใจในรายการโดนเทเซมาที่แพท ย้อนเส้นทางความรักของตัวเองที่ตัดสินใจตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน งานนี้หนุ่มฮิวโก้ถึงขั้นยอมเปลี่ยนศาสนามานับถืออิสลามตามภรรยา โดยฮาน่าเผยว่าตอนประถมและมัธยมไม่เคย โดยฮาน่าเผยว่าตอนประถมและมัธยมไม่เคยมีแฟนเพราะแม่ห้าม จนเข้าสู่วัยมหาลัยก็มีหนุ่มๆเข้ามาหาบ้าง กระทั่งเข้าสู่วงการบันเทิง ก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากคบคนในวงการ จนสามีมาจีบ เขาไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น ขับกระบะมารับพาไปกินส้มตำปูปลาร้า มันทำให้เรารู้สึกอีกฝ่ายดูจริงใจ แมนแมน แถมไม่สุรุ่ยสุร่ายอีกด้วย ตอนที่คบกัน แม้แต่ที่บ้านก็ไม่มีใครรู้ รู้อีกทีวันที่ฮิวโก้พาคุณแม่ไปขอแต่งงาน ซึ่งตอนนั้นคุณแม่มีการพูดคุยกับครอบครัวลูกเขยว่า ถ้าจะแต่งงานกันต้องมีการเปลี่ยนศาสนา แม้ขอแค่อย่างเดียวในชีวิต สินสอดทองมั่นก็ไม่เอาสักบาท ซึ่งแม่สามีก็ยินดีไม่มีปัญหาใดๆ ขณะที่ฮิวโก้ก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน ยังบอกด้วยว่ามีเพื่อนหลากหลายศาสนา และได้ศึกษาศาสนาต่างๆมาแล้ว ตอนนั้นฮาน่าคิดว่ายากมากที่จะมีผู้ชายรับได้ และยอมเปลี่ยนศาสนาเพื่อแต่งงานกับเรา และจะเข้ากับแม่เราได้ คิดว่าตัวเองจะมีสามีได้อีกทีก็ตอนที่คุณแม่ไม่อยู่บนโลกแล้ว แต่วันที่ได้แต่งงานกัน ค่าสินสอดตามหลักทางศาสนาเพียง สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น เรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอคนนี้